ร้านแอดฟินบริการซื้อขาย ไอ ดี เกม FIFA Online สี่ ROV และ Free Fire สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม ARGz กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม FIFA Online สี่ กันเหมือนเดิมนะครับ ในการรีวิว full team นะ ก็สำหรับทีมในวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมและเป็นอีกทีมหนึ่งที่เรียกได้ว่าหลายๆคนให้การจับตามองนะครับผมนั่นก็คือฟูลทีม Leeds United นั่นเองนะครับผมซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็น Leeds United ที่เรียกได้ว่า รวมๆนะรวมๆทุกอ่าทุกยุคทุกสมัยนะครับผมนะเอาแค่ตัวเด่นๆที่คิดว่าน่าจะเล่นได้ในเกม FIFA Online สี่ นี้มารวมกันนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับหน้าตานักเตะในทีมตอนนี้นะแน่นอนครับผมตัวแรกครับผมแพทริกแบมฟอร์ดป่ะเขาชื่อแพทริกแบมฟอร์ดใช่ไหมครับ <laughs> ก็น่าจะใช่เลยเนาะนะครับผมก็เป็นปียี่สิบเอ็ดเทสบวกห้านะครับผมปีที่เรียกว่า top ที่สุดของเขาแล้วนะครับสำหรับแบมฟอร์ดนะเรียกว่า stat นี่คือดูดีมากๆเลยทีเดียวผมความเร็วโคตรจัดนะครับผมแข็งแกร่งเยอะนะครับถนัดสองเท้าด้วยนะตัวนี้นะครับผมจบสกอร์คมโมงบอลดียิงไกลน่าจะดีด้วยนะครับผมแล้วก็ยืนตำแหน่งดีนะเรียกว่า มีครบทุกอย่างของกองหน้านะครับผมสำหรับแบมฟอร์ดนะแล้วก็ปีกซ้ายปีกขวานะครับผมก็สองคนนี้นะครับผมเป็นออกัสตินกับโรดิโก้นะครับผมสองคนนี้อยู่กับลีดนะออกัสตินนี่คือโดนยืมตัวมาหนึ่งปีนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับนองปะเขาอ่านมันอ่ามันใช่ทีมนองปะครับทีมนี้นะครับผมนะส่วนโรดิโก้นี่ก็น่าจะรู้จักกันดีครับผมตอนนี้ก็อยู่ลีดเหมือนกันนะครับก็เป็นบวกแปดบวกเก้าเลยนะครับสองคนนี้ครับโรดิโก้บวกแปดนะครับผม stat ก็นี่เลยนะครับผมเอาเรื่องนะผม speed ต้นความเร็วจับสกอร์แดงเถือกนะครับนะก็เด่นๆก็ประมาณนี้นะครับผมสองคนนี้ครับเด่นเรื่องของความเร็ว speed ต้นทั้งคู่นะครับผมแล้วก็การจบสกอร์คล่องตัวอะไรพวกนี้นะครับผมสองคนนี้ก็เอามาเล่นปีกกันเนาะก็ไม่ต้องมีอะไรมากครับผมนอกจากเรื่องนี้นี่คือโอเคละนะครับ แล้วก็ตำแหน่งกองกลางครับผมก็เป็นตำนานเลยครับตำนานที่แฟนแมนยูน่าจะรู้จักกันดีครับผมเอริกคันโตน่านะครับผมซึ่งก่อนที่เขาจะเป็นแมนยูเขาก็เคยอยู่กับลีดยูไนเต็ดหนึ่งปีนะครับผมนี่เลยนะปีเก้าสิบสองนะครับผมก็เป็นปี เอ็น ที จี ครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับปีนี้ถ้าไม่บวกห้าก็ถือว่าเล่นได้อยู่แหละครับบวกสามเล่นได้นะแต่ว่าบวกห้ามันจะแจ่มกว่านี้นะครับผมโดยรวมก็ถือว่าเก่งนะจากที่ผมได้ลองมานะครับแล้วก็ตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม สองตัวผมเป็นเจมิลเนอร์แล้วก็เควินฟิลิปครับผม มิลเนอร์วีอาร์บวกห้าแล้วก็เควินฟิลิป ยี่สิบ เอ บวกห้านะครับเฮ้ยบวกเจ็ดนะครับผมเควินฟิลิปนี่คือรู้สึกว่าจะมีปีเก่งแค่ปีนี้ป่ะผมไม่แน่ใจไม่รู้ว่ามีปีอื่นหรือยังนะครับผมก็ไม่ได้ติดตามเขาอะแต่ว่านี้เขาใช้เป็นปี ยี่สิบ เอ นะก็บวกเจ็ดนะผมถ้าบวกแปดก็เอาจริงก็ยังดูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผมในเกมนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามีปีเก่งกว่านี้หรือเปล่าถ้ามีปีเก่งกว่านี้ก็แนะนำปีที่มันเก่งกว่านี้ดีกว่านะครับผมนะอันนี้ดู stat คร่าวๆแล้วกันนะครับส่วนเจมิลเนอร์นี่ก็รู้สึกว่า จะมีปีที่เก่งกว่าออกมาแล้วนะปี ยู พี กับปี อี บี เอส ป่ะที่เก่งกว่านะครับเจียมิลเนอร์นะอันนี้ก็ยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับผมสำหรับมิลเนอร์นะแต่ stat ก็ถือว่าโอเคนะครับเล่น ซี ดี เอ็ม ก็ได้อยู่นะนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับผมสองตัวนะครับแฟนแมนยูน่าจะรู้จักกันดีแล้วผมลีโอเฟอร์ดินานด์นะครับผมปีฮอตบวกห้านะครับแล้วก็ยันซอนยันซอนนะครับผมบวกแปดนะครับผมสองคนนี้นะครับเฟอร์ดินานด์นี่ก็เป็นปีฮอตธรรมดานะครับผมก็ออกมานานแล้วครับผมไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วกันนะก็ยังเล่นได้อยู่ครับผมถ้าบวกเยอะๆหน่อยนะครับนะแต่ว่าตอนนี้ก็บวกห้าเฉยๆนะก็เล่นได้นะครับผมส่วนยันซอนนี่ก็บวกแปดนะครับผม stat ก็ถือว่าเด่นแค่ความแข็งแกร่งนะอย่างอื่นก็โหม่งบอลได้ครับเข้าสกัดได้นะสไลด์ดีนะครับผมแต่ว่าเข้าปะทะดูน้อยไปหน่อยนะแล้วก็ความเร็วก็ไม่ได้เร็วด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมสำหรับคนนี้นะครับต้องไปลองเล่นกันดูนะแล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาก็ผมเป็นฟาเบียนเดลกับอานิต้านะครับผมอานิตานะครับผม นะครับผมฟาเบียนเดลนี่ก็เคยอยู่ลีดด้วยเหรอผมผมไม่รู้เนี่ยเคยอยู่นะครับผมฟาเบียนเดลนะแล้วก็อานิต้าก็เคยอยู่เช่นกันนะครับผมก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาแล้วผมไม่ใช่รถ เอฟ พี ด้วยนะครับเอามาใช้งานเลยนะ speed ต้นความเร็วมีครบความอึดมีครบนะครับสองคนนี้แล้วก็น่าจะเปิดบอลดีทั้งคู่ปะก็ไม่ค่อยดีอะนะครับผมแต่ว่าเกมรับใช้ได้นะผมเข้าปะทะประกบตัวเข้าสกัดอะไรพวกนี้ดีนะครับผมสองคนนี้นะแต่ว่าตัวเล็กทั้งคู่เลยนะครับผมแล้วก็ผู้รักษาประตูผมแคสเปอร์ชไมเคิลครับหน้าคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีออกมาหลายปีครับผมเคยอยู่กับลีดด้วยใช่ไหม ใช่นะครับผมหนึ่งปีนะครับก็ต้องไปลองเล่นกันดูครับผมว่าจะเก่งหรือเปล่านะ เอ็ม โอ จี ชไมเคิลคนนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกตัวสำรองให้มีเยอะเลยนะเอาจริงครับนักเตะลีดครับผมตัวนี้ก็ลีดใช่ไหม ใช่ครับผมกราเดลเนี่ยก็ลีดเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ฟาวเลอร์นี่ก็ลีดนะครับ ฟาวเลอร์นี่ก็เคยอยู่ครับผมจำได้นะ ใช่ครับผมยืมตัวไม่ใช่ยืมตัวดินะครับผมอยู่หนึ่งปีครับลาฟินย่านี่ก็ลีดครับผมที่น่าเล่นเยอะเหมือนกันครับนักเตะ คลิชคนนี้ผมไม่รู้จักว่ะคนนี้ก็ลีดครับอยู่จนถึงปัจจุบันเลยนะครับผมอารอนเลนนอนนี่ก็เคยอยู่นะครับนี่ครับผม stat ความเร็วจัดมาเลยครับเฮ้ยเดี๋ยวต้องลองเล่นอารอนเลนนอนละนะครับผมคือตัวน่าเล่นเยอะมากครับผมอันเดรสทาวเซนนี่ก็เคยอยู่เหรอเคยให้ยืมนะครับเคยโดนยืมนะครับผมจูเนียร์ฟีโป้นี่ก็เพิ่งย้ายมานะถ้าจำไม่ผิดอ่ะใช่ครับน่าจะเพิ่งย้ายมาครับยังไม่อัพ stat เลย <laughs> นะครับผมแล้วก็พวกนี้น่าจะไม่ใช่ละนะครับผมไม่รู้ว่ามีอีกหรือเปล่านะครับแดเนียลเจมนี่ก็เออแดเนียลเจมนี่ก็เพิ่งย้ายมานะครับผมแต่ว่าน่าจะยังไม่ได้เล่นนะครับผมก็อย่างครับนักเตะลีดเยอะเหมือนกันนะคือน่าจะเล่นไม่หมดนะครับวันนี้นะคุณผู้ชมคือตัวลีดเยอะมากนะครับผมในทีมตอนนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเอา เอ่ออารอนเลนนอนมายืนปีกซ้ายหน่อยดีกว่าแล้วกันนะครับผม stat มันดูดีว่ะนะครับมันเล่นได้ด้วยก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับนักเตะนะก็เป็นว่าเดี๋ยวไปลองเล่นกันดูนะครับแต่ก่อนไปเดี๋ยวดู team color ก่อนนะครับ team color ของลีดก็จะได้ความอึดยืนตำแหน่งนะครับผมประมาณนั้นบวกอย่างละสามนะครับผมแล้วก็ โอ วี อาร์ บวกสามนะครับส่วนแท็กติกทีมเนี่ยผมจะเอาความเร็วกลางๆแล้วกันครับแล้วก็ส่งบอลเยอะๆแล้วกันนะครับผมเหมือนเดิมคล้ายๆเดิมเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแท็กติกทีมนะฮะแท็กติกวันนะครับผมเดี๋ยวต้องไปปรับตรงนี้อีกนะเนี่ยแล้วก็แท็กติกนักเตะนะครับก็ปรับประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับก็เป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูดีกว่านะครับสำหรับ ฟูลทีม Leeds United ชุดนี้นะครับผมก็ดูกันว่ามันจะสู้ทีม meta ในเกมนี้ได้หรือเปล่านะครับก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลยครับผม มาคุณผู้ชมมาลุยกันเลยครับผมฟูลทีม Leeds United ของเรานะครับเริ่มเคลียร์กันเลยครับผมเจมมิลเนอร์ เดี๋ยวมาที่เลนนอนครับโอ้ตัวโคตรเล็กเลยนักนักเตะแบบตัวเล็กมากอะ เลนนอนผิวมาครับฝากที่คันโตน่าครับผมไหลต่อมา โอ้โหคืนไม่ทันแต่ยังได้ครับเดี๋ยวเก็บได้มาที่เลนนอนเหมือนเดิมไหลโอ้โหเลนนอนมา ไหลเลยเพื่อนโอ้โหแบมฟอร์ดแทรกมาสวยชิป ทำไม <laughs> ชิปทำไมวะ เฮ้ยโดนบันโอ้โหเข้ามือพอดีเกือบโดนครับ โยนขึ้นมาที่ฟิลิปครับ โอ้โหไหลเลยอย่างเงี้ยแทงยาวดีครับคันโตน่า วิ่งครับ ช่องนี้เลยแล้วกันครับ เรียบร้อยครับผมอู้แบมฟอร์ดหาช่องดีแบบคุณผู้ชม หาช่องเอาเรื่องเลยครับแพทริกแบมฟอร์ดนะฮะนี่ครับดูการวิ่งครับ คือมีการวิ่งโยกครับ แล้วจ่ายง่ายๆเลยครับลูกนี้สวยงามว่ะ จิ้มไปครับสวย ฝากที่แบมฟอร์ดแบมฟอร์ดฝากที่คิลิปฟิลิปคิลิป ตักต่อให้คันโตน่าครับผมคันโตน่าบอลลงแล้วซัดเลยลักกัน สองศูนย์ ไปดิโอ้โหมาว่ะ ตำนานอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับเอาเรื่องนะครับผมทีมนี้ เอาเข้าบอลง่ายๆครับ แบมฟอร์ดโชว์หมุนหนึ่งทีตัวใหญ่นะแบมฟอร์ดสูงแค่ร้อยแปดสิบห้าแต่คือ body มันผอมจริงครับแต่ว่า ในเกมมันดูไม่ผอมนะ stat body มันดูผอมครับแต่ในเกมมันดูหนาไงไม่รู้อ่ะ ดูดิฮะสังเกตนะครับคืนมาก่อน เอาคืนซะยาวเลย มาที่โรดิโก้ครับ ดึงมาก่อน ฝากที่อานิต้า โรดิโก้ไม่ทันว่ะ โอเคเฟอร์ดินานด์ครับดักได้ มาที่คันโตน่าฝากโอ้โหไหลสวยครับมาแล้วคันโตน่าบวกสามเท่าโอ้โหกำลังจะยิงโดนกระแทก <laughs> กระแทกจังหวะยิงพอดีครับแม่งไม่มีหลักค้ำเลย มิลเนอร์มิลเนอร์เข้าขวาปั่นเลยละติดบล็อกว่ะ เจมิลเนอร์ครับจะเป็นคนเปิดเข้ามาดูดิแบมฟอร์ดมันตัวมันดูตัวใหญ่ครับคุณผู้ชมดูดิ เฮ้ยโอ้โหแล้วยิงท่านี้เลยเหรอเอาเรื่องนะ พี่เขาเอาเรื่องนะครับ อานิต้าหลบมาสวย หลบอีกหนึ่ง ฝากคันโตน่าไหลแม่งยิงไม่ได้ว่ะ โอ้โหยังได้อยู่ครับ จันโอ้โหเตะอย่างนี้ แน่นอนครับผมผมรอเลย <laughs> ผมรอเลยครับรอยิงเลยฮะจังหวะนี้ เตะตัดขาอันนี้ให้เลนนอนยิงหน่อยแล้วกันนะ อ่ะแล้วเลนนอนครับ อุ้ยได้อยู่ สามประตูต่อศูนย์ครับผมครึ่งแรกครับโคตรเอา แบมฟอร์ดโอ้โหดูดิดูแบมฟอร์ดเนี่ย ตัวอย่างใหญ่ครับฝากมาที่โรดิโก้ คืนมาคันโตน่าครับขออีกหนึ่งลูกมา ไหลมาที่แบมฟอร์ดครับสวยงาม แบมฟอร์ดผิวโอ้โหลูกนี้เกือบได้แบมฟอร์ด แหม เกือบครับ อ้าวแล้วเขาออกไปเลยครับคุณผู้ชมโอเคครับผมเดี๋ยวไปเล่นอีกตาหนึ่งครับ มาครับคุณผู้ชมนัดที่สองครับผมนัดนี้เจอลิเวอร์พูลบวกแปดคุณผู้ชม <laughs> ทีมโคตรโหดเลยนะครับจะสู้ไหวหรือเปล่ามาดูกันนะครับ เชียร์เริ่มมาเขาแย่งบอลไม่ได้เลยครับตรงวันนี้ เข้าไปโอ้โหได้ไหมเฮ้ยโอ้โหเริ่มมาเขาได้ทักทายเลยว่ะ อย่างนี้ไม่ได้นะครับอย่างนี้นี่คือโดนนะครับ มาแล้วฟิลิป เอ้า ไอ้เพื่อนอยู่ข้างหลังเนี่ย จ่ายอะไรอ่ะโอเคจิ้มมาได้ฟิลิปเอาแล้วไม่เอาบอลครับ นักเตะเอ๋อครับผม <laughs> โอ้โหแล้วโล่งๆผมให้เลยอ่ะกูให้เลยลูกนี้ แม่งอุตส่าห์จิ้มได้แต่ไม่เอาบอลครับมิลเนอร์ ยืนทำอะไรอะครับ โอ้โหลูกนี้เสียโง่ๆเลย จิ้มมาสวยไปเลยครับ ให้ช่องนี้เลยละกัน ฟาวเลอร์มาแล้ว เลียดเลียดเอ้ย โอ้โห มันซ้ำช้าเกินครับเขาจนลุกขึ้นมาแล้วอ่ะ เสียดายเลยว่ะ เล็งที่แบมฟอร์ดเหมือนเดิม เข้าหัวแบมฟอร์ดได้โหม่งด้วยครับแต่โหม่งไปติดหัวเขา โอเคฟิลิป คือตอนนี้เราขึงเลยนะแต่ว่า เราทำประตูไม่ได้นี่แหละครับขึงแบบขึงเลยอะปั่นเลยแล้วกัน ยังจะไปเข้ามืออีกนะ โอเคสวยฟิลิปฟิลิปเล่นดีมากนะนี้ครับ ช่วยเกมรับได้เยอะเลยนะ ฝากหน่อยเพื่อนฝากทำชิ่งครับ ไหลครับผม เอ้าไม่ได้จะตอกส้นกูจะหมุน <laughs> โอ้ ผมจะหมุนมาครับ เซ็งเลยฮะ ว่าจะเปิดให้แบมฟอร์ดไม่น่าได้แล้วอะแต่ลองดูครับ เอาได้แล้วนะ เออโหแล้วท่ายิงโคตรเท่ครับ <laughs> เอ้ย เอาจนได้แบบแบมฟอร์ดครับลูกกลางอากาศครับผมลูกนี้ ยิงสวยด้วยครับดูฮะโอ้โห นี่ก็หลุยส์ซัวเรส <laughs> เอาว่ะมา โอเคฟิลิปจิ้มดีครับฟิลิปนี่ก็เล่นดีครับผมผมบอกเลย เล่นดีมากเอาแล้วหลุดเลยครับแบมฟอร์ด โอ้โหลูกนี้มันใกล้เกินครับไม่มีเวลา ไม่มีเวลาคิดเลยนะครับมาเหมือนเดิม เหมือนเดิมนะแบมฟอร์ดประกบเลยเพื่อน เหมือนเดิมเลยครับ เข้าหัวแบมฟอร์ด นิดเดียวครับ เดี๋ยวเฮ้ยเชี่ยละ น่ากลัวว่ะชิบหายแล้วครับ โอเคเฟอร์ดินานด์ เกือบไปครับเอาหน่อยเอาหน่อยลูกเดียว ลูกเดียวเท่านั้นครับ เราต้องการแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะเว้ย ฝาก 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 โอ้โหอายุ อายุ มึงยิงอะไรอ่ะ <laughs> คือไม่คิดว่าจะเบาขนาดนั้นนะครับ เบาเกินอ่ะ เอาเลย ปั่น โอ้โห เลนนอน คือโอกาสบุกเยอะมากเลยนัดนี้ครับ แต่ยิงไม่ได้เองนะ ผมละหงุดหงิดตัวเองว่ะ ต้องหวังแล้วครับ แบมฟอร์ดโดนชก ได้ยังได้ เฮ้ย เปิดเหมือนไม่มีแรงนะ โอเค น่าจะจบเกมแล้วครับ หนึ่งหนึ่ง <laughs> โอ้โห โอกาสโคตรเยอะยิงไม่เข้าเองนะครับผม โคตรเซ็งเลย ก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ ฟูลทีม Leeds United รวมทุกยุคทุกสมัยมูลค่า สองแสนล้านนะครับผมต้องบอกเลยว่าใน rank ประมาณโปรเนี่ยเล่นกำลังสนุกกำลังมันเลยครับนะไม่ได้ตึงมากไม่ได้ตึงมือเกินไปนะครับผมถือว่าเล่นดีนะครับผมทีมนี้ใน rank ประมาณนี้ครับแต่ว่าถ้าขึ้น rank ไปสักประมาณ Challenger World Class หนึ่ง Challenger สาม ถึง Challenger หนึ่งนี่น่าจะตึงแล้วนะครับผมนะก็นั่นแหละ ก็ตาม stat นักเตะครับผมคือเกมนี้มันเน้น meta อยู่แล้วนะครับผมนะนักเตะแบบนี้อาจจะไปสู้ตัว meta ไม่ไหวนะครับผมนะแต่ว่า rank ประมาณนี้นี่คือกำลังดีนะครับผมสำหรับ full team นี้แบมฟอร์ดนี่คือหาช่องแข็งนะครับผมแล้วก็ยิงคมอยู่นะครับยิงท่าแบบพิสดารได้ด้วยนะครับผมสำหรับแบมฟอร์ดเนี่ยแล้วก็เควินฟิลิปนี่คือผมชอบครับเล่นเกมรับดีมากครับไล่บอลจิ้มบอลดีแล้วก็คู่กับมิลเนอร์นี่คือลงตัวนะอาจจะไม่ตัวใหญ่มากแต่ว่าเป็นสายแบบไล่จิ้มไล่แบบไล่บี้ทั้งคู่นะครับผมสองคนนี้นะครับนะประมาณนั้น ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงคือชาไมเคิลครับตัวนี้คือ เอาจริงนะ ชอบปัดบอลไปทิศทางที่ฝั่งตรงข้ามอยู่อ่ะไม่แบบปัดหนีอ่ะปัดไปให้เขาอ่ะประมาณนั้นอ่ะคือผมเป็นบ่อยมากเลยไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะครับตัวนี้แต่ว่าโดยรวมถือว่าเหนียวนะเซฟดีครับตัวนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ ฟูลทีม ลีดนะก็ถ้าใครดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะส่วนใครที่มี full team แบบที่เป็นทีมเล็กๆแต่ว่าตัว top ๆในเกม FIFA Online สี่ แบบนี้ก็ส่งเข้ามาให้ผมรีวิวได้นะครับผมทางเพจหรือว่าเป็นทีมทั่วๆไปก็ได้แบบเป็นปีใหม่ๆ top ๆนะครับผมนะก็ส่งเข้ามารีวิวกันได้นะครับนะส่วนคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ